เมียฝรั่งที่ชอบทำวีดีโอโชว์ความลำบากเว้าแต่ความทุกข์นะ ให้คนอื่นฟังเหมือนกายตัดฝัน คนที่กำลังอยากที่จะมานะยายจ๋าเอ้ยว่าซั่น ชีวิตเราคือของเรายายจ๋าเล่าในบ้านยายจ๋าเนี่ยมีทุกแนวทางความโชคดีก็มีนะคะความทุกข์ปัญหาชีวิตคู่นะเรื่องการทำงานทำการมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตงานคือเงินเงินคือคุณค่าของชีวิตเราเราทำงานได้มันก็เป็นเสาหลักให้กับเราเองด้วยตัวเราเข้ากระเป๋าเราได้จากผัวเบิ้ลคูณสองยิ่งดีและสิ่งสำคัญสาวๆทุกคนย้ำย้ำเราไม่ได้มาตัวคนเดียวเราแบกด้วยภาระครอบครัวทางเมืองไทยผัวให้ไม่ได้เราก็ต้องลุกมันก็เป็นเรื่องปกติป่ะ จะไปหวังแต่กับสามีคนเดียวแล้วบอมาพูดเรื่องทำงานว่าผัวไม่รัก ให้ทำงานอย่าไปคิดแบบนั้นเพราะเราทำงานเพื่อเงินส่วนเนี้ยไปช่วยเหลือครอบครัวตัวเองไม่ได้เอาเข้ามา support ครอบครัวที่อยู่กับสามีเลยฟังให้กระจ่างนะให้จบให้ชัดแต่ละเคสไปมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยนะคะ ความทุกข์ยากลำบากเรื่องอาหารการกินมาใหม่ๆสาวๆเขาทำไม่เป็นเหมือนยายจ๋าแต่ก่อนเนี่ยไม่เป็นมันก็ต้องฝึก เพราะว่าที่นี่ไม่มีร้านอาหารไทยนั่นก็คือทุกข์และลำบากแล้วถ้าคนไม่คิดที่อยากจะทำกับข้าวแต่ปัจจุบัน นะฮะถ้าเงินผัวมีพอหรือว่าตัวเองทำงานโทรสั่งกิ้งถึงบ้านยังสะดวกสบายแต่ว่าเงิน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 ใช้เงินอย่างเดียวนะเราจะซื้อกินทุกวันเงินเดือนเฮาก็บ่พอนะฮะแล้วก็ที่บ่มีเหลือส่งให้ครอบครัวเลยนี่คือเน้นๆเนาะอธิบายในข้อมูลในเรื่องราวที่เจอจริงอยู่ในต่างแดนนะฮะพี่คิดเห็นเป็นยังไงก็พินิจพิจารณาเอาถ้าบ่อยากได้ นะผัวฝรั่งที่ต้องทำงานช่วงเวลาเลือกก็เลือกให้ถูกนะแต่ถ้าไม่กลัวการทำงานมาอยู่เมืองนอกทำงานมันก็เงินทางนั้นเป็นก้อนเป็นกำแล้วก็ความสบายใจของเราด้วยแล้วก็วัดหน่อยว่าชีวิตเราอยู่เมืองไทยนะ เราทำงานไหมเราก็ต้องทำงาน ราคาเท่าไหร่และหรือวัดความเป็นจริงว่าการก้าวเข้ามาเนี่ยมีฝรั่งให้เราเลือกแบบไหนถ้าเรามีให้เราเลือกว่าไอ้คนเนี้ยใช่ฉัน 30,000 นะ สัญญาไว้เลย ว่าไปเนี่ยจะไม่ให้ฉันทำงานถ้ามีหลายคนให้เลือกแล้วพินิจพิจารณาเอาหลายคนสัญญาเป็นเดียบดีให้เป็นก้อนเป็นกำพอแต่งงานมาแล้วมันคือคู่ชีวิต1 ปีเลิศหรู2 ปีเลิศหรูนะโปรโมชั่นใครนานก็ถือว่าโชคดีบางคนเนี่ยมาถึงปั๊บมองอย่างเข้าใจว่าสภาพบ้านผัวเป็นยังไงผัวทำงานเงินเดือนลุกขึ้นมาต่อยอดเพื่อช่วยผัวถ้าผัวมีใจดูแลและผลักดันให้เราจะยืนอยู่ได้ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะคะอันนี้ในมุมมองยายจ๋าอยู่ในต่างแดน แต่มุมมองทางเมืองไทยก็ยังคิดว่าเอาผัวฝรั่งก็ต้องสบายสิงานไม่ต้องทำสิเงินก็ต้องให้ใช้สินะถ้าคุณเจอคนรวยแล้วเขาให้คุณได้ดังคุณต้องการนั่นก็วัดอยู่ที่บุญวาสนาของคุณแต่ถ้าไม่ เราก็ต้องมาดิ้นรนทุกคนแล้วเลือกคำว่าแต่งงานแล้วมันไม่เหมือนจีบนะจ๊ะสาวมาเที่ยว3 เดือนมาเห็นสภาพแล้วโอเคตอนอยู่นี่ไม่เหมือนเนาะเงินก็ไม่สปอร์ตตอนไปไทยแล้วโอ้นะฮะถ้าเราเลือกตอนนั้นยังไม่ทันแต่งก็โอเคเดินหน้าหาใหม่หามันจนได้ดีได้ดีในแบบที่ตัวเองต้องการนี่มันก็เป็นมันไม่มีกฎเกณฑ์ใครมาบังคับเราแต่ถ้าเราเลือกแล้วมันไม่ได้สมหวัง มันไม่ได้สมหวังมันไม่ได้เป็นดั่งคิดนะเพราะชีวิตคู่คือครอบครัวเขาเอาเรามานะแต่งงานกับเราลงทุนกับเราเนี่ยก่อนจะได้มาเขาก็ให้เราละพูดถึงนะให้เราละเท่าไหร่และคนคนนี้ให้เราเนี่ย เรายังไม่เคยได้รับจากใครก็ถือว่าโชคดีแล้วเขาเคยให้เราแล้วเราได้รับแล้วพอมาอยู่ 2-3 เดือนหรือว่าปี2ปี3ปีเขาเริ่มหนักหนาหรือเราก็ต้องมีหูมีตามีความรู้สึกสังเกตว่าเขาเป็นยังไงเขามีแรงเงินพอไหมไม่ใช่ว่าเราจะเอาคำพูดแลกคำเดียวที่บอกว่า เธอสัญญาแล้วไงเธอต้องให้ฉันได้สิ ฉันแต่งงานกับเธอเพราะฉันอยากสบายนะ วันแรกคุณพูดได้คุณพูดมาให้ตระหนัก พอว่าผ่านไป 4-5 ปีคำนี้เราอาจจะตอกย้ำไม่ได้เพราะคนเราถ้าแบกคนคนหนึ่งนะไปนานๆโดยที่เราไม่ต่อยอดคุณค่าให้เขาปลื้มปิตินะย้ำเสน่ห์ผู้หญิงเราการปลื้มปิติก็คือความรักความใส่ใจ ทำยังไงให้เขารู้สึกภูมิใจที่ได้เรามานะ เนาะไม่ใช่ว่ามาเอาแค่เงินเรามันก็ต้องเป็นเสน่ห์ของตัวเองที่ไม่มีใครมานั่นกันได้นะเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้เราขาดไหม เราเป็นยังไงวันนี้เขาเบื่อเราเพราะอะไรนะคะ หรือว่าเงินเขาน้อยลงแต่เรายังรีดเอาเหมือนเดิม แล้วเขารู้สึกแย่เพราะว่าพลังเงินเขาเริ่มน้อยอันเนี้ยเราก็ต้องคิดแต่ถ้าเรารู้สึกว่าการใส่ใจดีขึ้นเรารู้ว่าเงินเขาน้อยเรายังใช้ยึดมั่นว่าเธอต้องให้เธอต้องทำเพราะเธอสัญญาฉันมาตั้งแต่แรกเราก็ผิดนะยายจ๋าขอพูดคำนี้เลยเราก็เห็นแก่ตัวเกินไปเพราะนี่คือสามีไม่ใช่ผู้บ่าวที่ไปหาคุณนะ แรกๆนะคะไม่ใช่ผู้ชายที่ยังไม่ได้แต่งงานโอ้เอาไว้ก่อนเว้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ไม่ใช่ของเราถูกไหมแต่พอมีสามีแล้วเราก็ต้องมา กลมกล่อมเกลี้ยง เขาเรียกอะไรน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเราพึ่งเขามานานแล้วเราจะสร้างคุณค่าเพื่อพึ่งเขาได้ด้วยแบบฉบับของตัวเองยังไงแต่ถ้าพึ่งไม่ได้แล้วเรื่องเงินเงินทองทองเขายังดูแลเราใส่ใจเราเรามาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องเรียนรู้9 step เพื่อหาเพิ่มสร้างมูลค่าให้กับตัวเองเพราะภาระปัญหาทางเมืองไทยมันไม่ใช่ปัญหาของเขาแต่เขาช่วยเรามาตั้งแต่ขั้นต้นพื้นฐานแล้วก็ถือว่าเราโชคดีแล้วที่เคยได้รับเราต้องคิดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าโหเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมละไม่รักแล้วละนะเขามันไม่ให้เราเหมือนเดิมละ ฉันไปหาใหม่ นะชีวิตเริ่มต้นใหม่ในต่างแดนเนี่ยมันไม่ง่ายย้ำมันไม่ง่ายกว่าจะได้ผัวมาเป็นตัวตนจดทะเบียนแต่งงานมาอยู่กว่าจะได้สัญชาติก็ไม่ง่ายแล้วยิ่งการเลิกลาเพื่อที่จะแบบ นะทิ้งแล้วเดินไปหาผัวใหม่เนี่ย มันยิ่งยากกว่ามันมีระบบระเบียบมันมีกฎหมายมันมีสารพัดนะคะแล้วความเข้มแข็งความแกร่ง ของเราด้วยสาวเอ้ย คิดให้ดีอย่าเอาแต่มุมเรามุมเดียวเมื่อไหร่เราก้าวมาเลือกคู่ไม่ว่าผัวไทยผัวฝรั่งนะ จริงอยู่เราเลือกผัวฝรั่งเริ่มต้นเราได้ support เนาะพอเรามาเป็นคู่สามีภรรยาแล้วเราก็ต้องมาเรียนรู้เขาเรียนรู้เราเห็นอกเห็นใจเขา ในแบบฉบับที่เราเอาภาระมาให้เขามากไปหรือเปล่าและภาระตรงนั้นเราจะตัดทอน ช่วยเขาไหมในการลุกขึ้นมาทำงานไปเสริมเติมทางครอบครัวของเราเองและเราจะเก่ง แล้วจะ มองเห็นว่าเราได้ผัวฝรั่งจะอุ้มทั้งตระกูล มันได้จริงเหรอแล้วได้ตลอดไปจริงเหรอเราต้องพินิจพิจารณาระยะเวลาชีวิต3 ปี 1 ปีแรก2 ปี 3 ปีบอกเลยทุกคนจะเห็นการแตกต่างและเปลี่ยนแปลงของคนที่อยู่กับเรานะคะเขาก็คนเขาก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเขาก็เหนื่อยเป็นถ้าเขาเหนื่อยแล้วลากลากลาก สุดท้ายเขาไม่มีความสุขเขาย่อมคิดถึงความสุขของตัวเองแน่นอนพอถึงเวลานั้นอย่าบอกว่าเขาไม่รักเพราะเขาเหนื่อย นะเรากลายเป็นภาระแล้วแถมยกภาระทางครอบครัวให้กับเขามันก็ไม่ถูกต้อง นะสำหรับมุมมองยายจ๋านะพูดเอาความเป็นจริงเราได้ดี ดีเพราะเขาให้เราพอเขาให้ไม่ได้กลายเป็นเขาไม่ดีอันเนี้ยเราคิดผิดเพราะเราไม่พยายามกระตือรือร้นต่อยอดเองแต่สำหรับเมียคนเดียวฝรั่งเนี่ยยายจ๋าก็ยังเชื่อนะ 100% เมียคนเดียวหรือลูกติดเมียที่มาเนี่ยมันกำหนดเวลาเนาะถ้าเอามาด้วยแล้ว เขาเลี้ยงได้ไอ้ที่ไม่ไหวหรือชีวิตคู่พัง ก็เพราะว่าปัญหาเงินเงินทองทอง ทางครอบครัวเมืองไทย ทางนั้นไม่ว่าจากผัวให้ หรือ เราลุกมาทำงานจนไม่มีเวลาดูแลผัว นะที่พังเนี่ย นี่คือจุดปัจจัยลองพินิจพิจารณาเช็คตัวเองดูเนาะแล้วไตร่ตรองนะคะ ช่วงเวลาเริ่มต้นเราก็เลือกเอาเลือกขอให้สมหวัง ทุกประการดั่งต้องการเด้อทุกคน นี่แหละชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนเราจะไปฟิก ตัวเลยอยู่กับยึดมั่นตั้งแต่เริ่มต้นมันก็ไม่ได้อารมณ์เรามันยังเปลี่ยนไปทุกวันพี่น้องนะสุขภาพร่างกายก็เช่นกันเหมือนกันฝรั่งกับคนนะคะ